Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you
เกิดใครอ่ะ
วันเกิดฉัน
ใช่
วันเกิดลูก อุ๊ยพระเอกไปอาบน้ำ
เดี๋ยวจะดู
อุ๊ย
อาบน้ำ
Tara ไปอาบน้ำเหรอ อ้าย Tara ไปอาบน้ำอ้าวอ้าวอ้าวปิดประตูไม่ให้ดูยายขอชุดหล่อๆให้ Tara นะ Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you
เกิดใครอ่ะ
วันเกิดฉัน
ใช่
วันเกิดลูก
ลูกคนไหน
ลูก คนโตโอ้ยคนเลยอะคนโต น้องธาราอย่าทักอย่างนี้สิตื่นเต้นไปไม่ถูกหัวคิดอะไรไปหมดเลยนะคะวันนี้เป็นวันเกิดน้องธาราค่ะวันที่ 25 มกราคมนะคะก็เป็นครั้งแรกที่จัดงานวันเกิดให้กับ Tara ด้วยเพราะว่า Tara ครบ2 ขวบแล้วเอาจริงนะคุณผู้ชมนะ2 ขวบกับ2 ปีเนี่ยมันถือว่าไวมากๆชมพู่เลยรู้สึกทุกวันนี้ว่าวันๆน่ะมันผ่านไปเร็วมากๆจะต้องทำอะไรที่มีค่าแล้วก็มีความสุขให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะความสุขในครอบครัวพ่อแม่น้องชายกับคุณสามีและกับลูกก็ตามนะคะโดยเฉพาะวันนี้นะคะเราก็แบ่งเวลาในการมารวมตัวกันเฉพาะคนในครอบครัวนะคะในการจัดงานปาร์ตี้ให้กับน้องธาราครบ2 ขวบเดี๋ยวไปดูในงานว่าใครมาบ้างแล้วเราเตรียมอะไรเอาไว้บ้างนะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะต้องมีความเรียบร้อยในการสแกนคนเข้ามาในงานเพราะว่าต่อให้เป็นคนในครอบครัวก็ตามนะคะแต่ว่าเราก็ไม่มีการไว้ใจซึ่งกันและกันดังนั้นเราจะต้องมีผลตรวจถ้าไม่ชัวร์ตรวจอีกตรวจแล้วตรวจอีกตรวจแล้วตรวจอีกซ้ำๆกันเข้าไปจ้ะวันนี้เราก็เลยจะมีการลงรายชื่อนะคะว่ามีใครมาบ้างนะคะ
ทุกคนเป็นลบหมดนะครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันค่ะเดี๋ยวดูว่าเค้กเป็นยังไงมีบรรยากาศอะไรบ้างมีอาหารอะไรหรือเปล่าไปกันจ้า อุ๊ยพระเอกไปอาบน้ำ
เดี๋ยวจะดู
อุ๊ย
อาบน้ำ
Tara ไปอาบน้ำเหรออ้าย Tara ไปอาบน้ำอ้าวอ้าวอ้าวปิดประตูไม่ให้ดู Tara ขึ้นมาหาวายุเหรอครับ นี่คือพี่อ้อมนะคะ น้องวายุเนี่ย5 เดือนกว่าๆ Tara นี่2 ขวบ พี่อ้อมอยากอวยพรอะไรให้ Tara ไหมคะ
Happy birthday Tara ครับขอให้ Tara เป็นเด็กดีน่ารักตลอดไป
อ่ะวายุอวยพรพี่ Tara หน่อย อยากให้พี่ Tara เป็นยังไง
ไหน
อยากให้พี่ Tara เป็นยังไง
วายุเอาฟัน
อยากให้พี่ Tara แข็งแรงใช่ไหมครับ อยากให้พี่ Tara เป็นเด็กดีไม่แกล้งวายุใช่ไหมครับ วายุครับ ใช่ไหมครับ
น้ำดื่มครับเดี๋ยวตาเปิด
คิดว่ายังไงลูกให้พี่ Tara เป็นยังไง อ๋อให้พี่ Tara เป็นเด็กดีหรอ ใส่ชุดหล่อๆนะลูก วันนี้ Tara ต้องแต่งตัวหล่อๆเพราะว่ามีคนมาเยอะมากเลยใส่อันไหนดีคุณยายขอชุดหล่อๆให้ Tara นะ
ใส่รอหน่อย
โอ้ใส่เสื้อสีสดใสวุ้ยสีส้ม orange สีส้ม
กางเกงตัวนี้นะ
โอ้โหแต่งตัวหล่อๆเลยนะ Tara อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ Tara อาบน้ำเสร็จแล้
ของวันเกิด
เย้ Tara ครับวันนี้มีของขวัญ Tara เยอะมากเลยครับทุกคนซื้อของเล่นมาให้ Tara เต็มไปหมดเลย Tara ดีใจไหม ดีใจเปล่า ดีใจ แม่ รวบรวมของขวัญไว้ให้ Tara เยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่รู้อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาแกะกันอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าพิเศษมากๆเลยวันนี้นะคะที่แม่ชมพู่จัดให้กับแบรนด์นี้แล้วก็ IG นี้นะคะปักกระเป้าทอยต้องบอกเลยว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะก็คือเป็นบ้านเป็นโต๊ะนั่งกินข้าวแล้วก็มีที่ชุดแป้นบาสด้วยแล้วก็มีสไลเดอร์
ว้าว
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปไว้ตรงดาดฟ้าแต่ว่าก็น่าจะแบบว่าเด็กๆก็เล่นกันได้อย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวพอประกอบเสร็จอะจะเอาให้ดูนะว่าเป็นยังไงแต่ว่าขอบคุณปากกระเป้าทอยด้วยนะของเล่นที่นี่นะน่ารักน่ารักเต็มเลยเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้เข้าไปดูกันนะจ๊ะ ว้าวว้าวว้าว special what are you doing?
Cooking spaghetti carbonara.
Carbonara.
That's right.
First?
First time cooking here.
อ๋อ first time cooking here. รอกินนะคะนี่อันนี้คือน้องบีมนะคะน้องสาวพี่บอยนะคะแล้วก็นี่คือแฟนหรือว่าสามีเขาได้กันแล้วแหละต้องเรียกว่าสามีแหละชมพู่บอกว่าชอบกินคาโบนาร่ามากๆคุณริก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้ทำให้กำลังลวกเส้นอยู่นะคะรอนะคะรอทาน I hope very delicious.
Taste it. It will be
Tasty.
อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆโอเครอเดี๋ยวดูนะคะว่าเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปดูพ่อครัว
ครอบครัวกิติมาศักดิ์
พ่อครัวกิติมาศักดิ์ค่ะ หนูมานั่งทำอะไรอะลูกเขากำลังทำกับข้าวกันอยู่หนูมาเล่นอะไรคะเนี่ย อ๋อคุยงานหาตังค์ให้เมียกับลูกดีมากค่ะพี่จูนทำอะไรคะเนี่ย
ทอดไก่ครับ
อันนี้เป็นเมนูแบบพิเศษของครอบครัวเลยใช่ไหมปกติ
ใช่ ใช่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียด้วยไก่นี่แหละครับ
ทำได้อย่างเดียวใช่ไหม
เออใช่ครับ
ปกติกินบนบกเลยในน้ำ
ก็ลากขึ้นมากินบนบกกินบนบกกินบนบกดีกว่านะ
ค่ะอวยพรหลานหน่อยจ้ะ
ค่ะขอให้ Tara สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เลี้ยงง่ายๆโตไวๆครับเรียนหนังสือเก่งๆด้วยนะ
ขอบคุณนะคะพี่จูมทำกับข้าวไปก่อนนะเดี๋ยวน้องไปชิมโอเคค่ะอู้ไก่ทอดน่ากิน
ครับ ตัวเดียว
Chicken fry
คนกินหมูทอด
นี่เห็นไหมฉันฝึกภาษาอังกฤษอะไรนะ
คนกินหมูทอด
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้หมูแพง
ปกติเป็นหมูทอด
ใช่
แต่ว่าไม่ใช่เพราะว่าช่วงนี้
หมูแพง
ปะปะพาม
รู้เปล่าว่าทำไมหมูแพง
เพราะเขาไปเอาอะไรอะ อะไรเพราะอะไร
ก็ที่สหรัฐอ่ะมีการวิจัยว่าที่หมูแพงเนี่ย เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาจะเอาหัวใจหมูอ่ะไปเปลี่ยนแทนหัวใจคนมันอยู่ได้3 ปี แล้วเอาไอ้ใส่ที่หมาแพงเนี่ยเพราะว่าจีนมันกว้านซื้อไป มันเอาไตหมาไปใส่คนอยู่ได้3 ปี แต่เมืองต่อไปเนี่ยเมืองไทยเนี่ยควายจะแพง
ทำไมอ่ะ
เพราะคนเอาสมองควายไปใส่คนอ่ะอยู่ได้8 ปีเลยนะ
ไปแล้ว
ช่องจะปิวไหมเนี่ย
ตื่นมาก็เล่นเลยเหรอครับลูก นะตื่นมาก็เล่นเลยนี่คือหนึ่งในของขวัญวันเกิดธารานะคะ นะ ธารา happy ไหมครับ happy ไหม happy ขอบคุณทุกคนยังครับของขวัญเนี่ยขอบคุณครับทางนี้ลูกขอบคุณทางนี้ ขอบคุณ ครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับสำหรับของขวัญ ของขวัญใช่ไหมจะบอกว่าคลิปมีปัญหาหลายคลิปเลยนะคะเรื่องเสียงนะคะเดี๋ยวเราจะรวมๆคำอวยพรไว้ท้ายคลิปอีกทีแล้วกันนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามกันสำหรับคลิปนี้นะคะ Happy Birthday to you Tara ลูกแม่2 ขวบแล้วมีความสุขมากๆนะคะคลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากติดตามนะคะบ๊ายบาย พ่อลงมาเล่นด้วยแล้ว คลิปถ่ายไม่มีเสียงค่ะ
ทำไมอะ
อวยพรลูกว่าอะไรคะเมื่อวานอะ
ก็มีความสุขมากๆครับโอ้นี่เลยมาหลายวันแล้วรักลูกเสมอแหละเนาะแล้วก็เป็นเด็กดีอย่าดื้อมากเดี๋ยวพ่อจับข้อมูล
อืม
ธาราเป็นเด็กดีนะคะ
อืม
เป็นที่รักของทุกคน
อืม
ขออวยพรให้ธารามีความสุขมากๆโตเร็วๆไม่เจ็บไม่ไข้ขอให้เลี้ยงง่ายเป็นเด็กดีของพ่อแม่และของทุกคนในบ้านด้วยเถิดนะครับ
ครับ คุณยายครับ
ขอให้ธาราสุขภาพแข็งแรงอย่างเดียวเลยเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ ล้มบ่อยเจ็บตัวบ่อย
นักมวยนี่ดูดิมีแต่แผลเนี่ย